นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีตัวแขวนกีตาร์นะครับ มาแนะนำกันนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ตัวแขวนกีตาร์อันนี้ก็จะเป็นแบบเหล็กเป็นโลหะอย่างดีนะครับ ผมนะตัวก็จะเป็นแบบแป้นกลมนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ความหนาของแป้นก็หนานะครับ ผมนะเป็นโลหะนะครับ ผมใช้น็อต4ตัวในการยึดเกาะนะครับ ผม นี่เลยนะครับ ผมก็ตัวก้านก็เป็นเหล็กนะครับ เหล็กหนาอย่างดีเลยนะครับ ก็เป็น เหล็กนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับตัวรับก็จะเป็นโฟมนะครับ ผมนะก็สามารถแขวนกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าเบสอูคูเลเล่นะครับ สามารถแขวนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฟมนะครับ ก็ไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับ เวลาแขวนไปแล้วนะครับ ผม นี่เลยนะครับ ผม ก็เจ้าตัวขาแขวนตัวนี้นะครับ มาพร้อมน็อตนะครับ พร้อมสกรูนะครับ ผมนะก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ง่ายๆ ก็เอาไปแขวนที่สูงนะครับ กันเด็กหยิบมาเล่นนะกันเด็กเดินไปชนอย่างนี้นะครับ ผมนะก็เหมาะเลยนะครับ ผม จะไปเจาะกับปูนกับไม้กับเหล็กก็ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับ ผมนี่เลยนะครับก็เจ้าขาแขวนแบบโลหะนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ 190 บาทนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ก็ถ้าไหนสนใจก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับ หรือจะมาลองดูสินค้าด้วยตนเองที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับผม